ถอยมิ่งถอยถอยมิ่งถอยมิ่งถอย
เอาสบายฮะ
เออ เอาแล้วงานนี่เอาแล้วเอา
มามามา
เรานี่บ่อ้วนเอ้ยเอาแม่หางดีมาหล่อโลด
มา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 
หนูจะอยู่กับพี่บ่เงินบ่สน
มานี่แม่
ไปที่อยู่กับพี่ดาว
เออมาเด้อมาเด้อมามามา โอ้คักแท้ว่ะ
ไปที่อยู่กับพี่ดาวบ่ไป
สวัสดีครับ นมเม็ดได้รับแล้วนะครับผมของคุณ แม่ครูโบนะครับผม เป็นผสม
โอ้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 
สงสัยแม่เรียกสงสัยแม่เรียก
อะไรเนี่ยอะไร โอ
สงสัยแม่ไม่ให้กินสักที
้ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ
สวัสดีครับขอบคุณแม่โบนะครับผมมี นมเม็ดมาฝากเจ้าช้างมิ่งนะครับผมเป็น
ได้รับแล้วนะคะคุณแม่ อุ้ยงอนไปแล้วนุ่นไปแล้วลูกชายเจ้า
ผ
โอ้
สมแคลเซียมด้วย
ค่ะขอบพระคุณอย่างสูงค่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะคุณแม่
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณ สำหรับความรักความเมตตาที่มีให้กับ แหนมตุ้มนะคะน้องมิ่งมงคลนะคะขอบพระคุณอย่างสูงค่ะโอ้โหคุณแม่เรียกมากินนมนะคะ กินบอ ไปเล่นแบบบอ สนใจบอคิดหอดแม่เนาะแม่เพิ่นเอิ่นหลายเทื่อแล้วนี่ ครั้งแรกก็ผ่านครั้งสองก็ผ่านครั้งสามก็ผ่าน หลายต่อหลายเทื่อเนาะค่ะเนาะโอ้ยบ่ต้องเอื้อนลาดอกแม
ยังไม่ได้เก็บมูลเลย
่ เวลาลาหิวอาลากะจีย่างมาหาแม่เองล่ะครับ ขอเติมน้ำมันก่อนนี่ชาร์จแบตเต็มให้เต็มเครื่องก่อนนี่ เดี๋ยวมิ่งจะออกมาป่วนนะคะ
ขอบคุณนะครับช้างกินนมวัวนะครับผมกิน แค่เสริมนิดๆครับไม่ได้เป็นอาหารหลักนะครับ ไม่สิ
เสริมแคลเซียม
ครับผมเสริม เพราะว่าตัวนี้
น้องก็เริ่มเคี้ยวยากเคี้ยวอะไรแล้วครับอาจจะช่วยกันขัดสีฟันฮะพวกอะไรด้วยก็เลยแบบสามารถทานได้หน่อยฮะ เมื่อก่อนเราจะเน้นที่แบบว่าป้องกันฟันผุนะคะ
ไม่เอาครับนี่ครับ
ครับ
โอ้ยนอนเลย
ขอบคุณครับ
ไม่นอน เห็นบ่
ขอบพระคุณแม่โบนะครับ
ครับดิ เดี๋ยวจะไปเอาหญ้าให้หน่อยมาครับนี่ไม่วัน
รถไฟไปเอาอะ วันนี้ก็มาพบกับอึ่งเผาค่ะอึ่งเผา อึ่งเผาที่อยู่ในดินทรายเนาะค่ะเนาะนี่ ก็จะประมาณนี้นะคะ เล่นดินทราย ไปแล้วครับ ไปไหนครับ
พี่ดาวเร็ว
โอ้ไปเอาหญ้าบ้านพี่ดาวบ่ เอา ไปพ่ออ้วนได้รถเข็น จะไปเอาหญ้านะคะ ที่บ้านพี่ดาวดูมิ่งเฮ้ย ไปน้ำเนี่ยครับพ่อครับ อาลาไปน้ำนะครับได้อาลาสิไปซอยเอาหญ้ามาบ้านเฮาครับ ตามรถเข็นต่อยๆเลยเอ้า เออ มาแล้วครับมาแล้วครับ
หาพี่ดาวไหม
คุย
คุณเอ๋
เอาคือว่าไปหาพี่ละบัดนี้
มา
ซิมหญ้าก่อนมิ่งวะหญ้าธรรมชาติ ชิมหญ้าก่อน
ไม่ใช่หนุ่ย มันเหมือนแล้วมันมีอาหารแล้ว
มื้อนี้เพิ่นปิดแล้ว โรงเรียนปิดแล้วมื้อนี้ โรงเรียนปิดโรงเรียนปิด เอาย่างสามขุมเข้าไปเอาไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปหาเฮียเร็วเร็ว
ยัง
โอ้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 มาหยังเนาะทางนั้น พี่แม่หันมาเล่นกับน้องแน่พี่แม่พี่ดาว ใส่หญ้าไปเอาหญ้าขึ้นรถว่ะไป เอาหญ้าขึ้นรถไปเร็ว บ่ไปดอกบ่ไปดอก บ่ไปกลับขึ้นกลับขึ้นไปกลับขึ้นไปไปพุ่นไปพุ่นเป็นอย่างทั้งนั้น โอ้เอา
จ้า จ้า
อย่าซา
อย่าซาอย่าซาไปมิ่งไปโอ้ยจักอีหยังดอกมิ่งนี่ถอย ถอย ถอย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 ไปไปบ่ถือกันได้อกับพ่ออ้วนนี่เนาะบ่ถือกันนี่ลีได้ผู้น่ะไปไปเร็วๆมิ่ง
ใส่แล้วมือเช้าเต็มเต็ม
มิ่งกับพ่อมิ่งได้เดี๋ยวนี้ เออเออโอ้โหโอ้โหโอ้โอ้โอ้ ถอยมิ่งถอยถอยมิ่งถอยมิ่งถอย
เอาสบายฮะ
เออ เอาแล้วงานนี่เอาแล้วเอาแล้ว อันนี้ก็บ่สนใจหยังเลยนี่ ถอย ไปแล้วพุ่นเครียดหลายไปแล้วโอ้โอ้ทางพุ่นกับวิชาสายเสกนะครับไปแล้วลูกไส้กลับบ้านแล้วพุ่นกลับบ้านดีกว่าครับ
ว่างกระถางแล้วมั้งเด้อ
โอ้โห นั่น มา
ถ้าไปจับมันไปไหนนะอย่าไปไหนบ้านนะ
โอ้โหไม่ยอมนะคะตอนนี้เฮียไม่ยอม
ระวังนะ
มีปัญหากับพ่ออ้วนอยู่ครับตอนนี้
เลี้ยวไหนเลี้ยวไหน
ไม่เลี้ยวสิพ่ออ้วน
เออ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 โอ้โหโอ้โห ปาด
เจ็บแห้ง โอ้ยเหี้ยกินสักเดือนแล้วข่อยอยู่ไกลวะเนาะเนาะ
เออเออ
โอ้ยเต็มเลยกิน
เออฮะ
มิ่งมาช่วยหน่อยมิ่ง
สนใจอีหยังจะเบิ่งแน่พุ่นน่ะเห็นบ่พุ่น เออไปแล้ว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  เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ไปเลย
ถอยถอย
เฮ้ยถอยเลย
มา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 
เอาไฟตี ถอยเลยถอย มิ่ง
อันมือพาไปเที่ยวบ่อยากเที่ยวเด้บ่อยากเข้าเด้ป่า
มิ่ง ถอย
จังซี่ล่ะ มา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 ไปไปไป
คุณไหนไปซอยปีดาวบุญไปซอยป่าไปไปไป ลุกลุกลุกขึ้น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 ไป
ยกขาขึ้นแล้วแล้วออกมา เออเออเออ เออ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  ใจให้
อย่านะดาวอย่านะ
ปล้นที่นู่นได้แต่ห้ามน้องมิ่งมาปล้นที่นี่ มิ่งมิ่งมิ่งหายดาวมา
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว เอ้ย เอา ถ้าเบิ่งเอา จะเดินหน้าหรือว่าจะ หันหลังกลับเอา จะไปหาแม่หรือจะไปหาพ่อพ่ออ้วนเอา ไปบอไปบอ ไปบอ ไปหาแม่ดีกว่าครับ บ่ไปหาดอกพ่ออ้วน อุ้ยเอาเอา เอาไปแล้วไปอีกแล้วเด้อ ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
มาแล้วมาแล้วดาวมาแล้ว
ไปเข้าไปทักทายใกล้ๆเบิ้ง
มาแล้ว
เข้าไปทักทายใกล้ๆพี่ดาวเบิ้งเร็วๆ
อย่าไปเหยียบผมตาบอกวิ
เหยียบหางไปเหยียบปีกได้สมอีกเด้
โอ้ย
หาพี่ดาวหาพี่ดาวเร็ว
ทำดาบได้เหรอ
เฮ้ย
ระวังเด้อ
เออเออ
ซอยแน่
เออ เออเออคิดฮอดคิดฮอดคิดฮอดครับเพิ่นคิดฮอดกัน
มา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  มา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 
อุ้ย
ตั้งใจอยู่เอา
มา
ได้หยังกินเอามาปันไอ้กินแน่ เพราะอ้วนจะไล่
เอ๊ะ
ที่เครียดให้มิ่งเพราะอ้วนจะไล่ที่เครียดให้มิ่ง เพราะอ้วนจะไล่ที่เครียดให้มิ่ง ตั้งเพราะอ้วนสิไปลงกับมิ่ง
ทักทายกันเพราะว่ามื้อนี้เพิ่นบ่ทันได้ไปหากันแม่นบ่
แม่นพอเริ่มไปตัดอ้อยแต่บ่ทันแจ้ง
เอ อ โอ
โอ้ตู้ดเท่ากันเลย
เออ มิ่งสิสูงท่อพี่ดาวล่ะแล้วเบิ่งเนี่ย
ตูดเท่ากันเลยอ่ะ
นี่ จะไปไหนไหมนี่
อยากหาหมู่เล่นอยากเล่นน้ำเพิ่นเนี่ย เออ พุ่น
พอเล่นอยู่ได้เฮ้ยพอเล่นอยู่ได้ นี่
ไปไป
ไปเด้อไปเด้อไปเด้อมาเด้อมาเด้อเดี๋ยว
กลับบ้าน
รอรอมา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  ไปเด้อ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  นี่แม่นี่แม่ นี่แม่นี่แม่ได้หยังมาได้ขนมตาลมาฝากนี่เร็วๆป้าป้า
มิ่งกับบ่มิ่งเด้อ
โอ้ยเนาะ
มามามา
มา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 
ไปบ้านเจ้าเร็ว
กลับบ้าน
ไปไปมาอยู่รถอยู่รถหยากลับบ้านเร็วๆลูกหลามาเร็วเร็วเร็ว โอ้เพิ่นก็
บ่อยากกลับอีก
หาหมูเล่นสันเดย์อยู่นี่
นั่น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 
มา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 
ไปน้องมิ่งกลับบ้าน
มา บ่
กลับบ้าน
มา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  เออเออมามามานี่นี่นี่ นี่อ่ะเออเออมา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 เร็ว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 เออเออ เออ
มามา มามามา มามามา มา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 
เอาแม่หางดีมาหล่อโลด
มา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 
โอ้
หนูจะอยู่กับพี่ดาว
อุ้ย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 
หนูไม่กลับ
บอกกลับอีหลี
เปลี่ยนแห้งประเดก็อยากอยู่น้ำเขาน้องหลาย
เอ อพุ่นพุ่น
ไม่เอา
มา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 ไปมาไปไปไปยูรถใสไปเจ้าไป
มามา เร็วเร็วมา
มิ่ง
เดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวแลน้ำเจ้าเสียไปนี่
ไป ว้าย เออเออเออไปเด้อไปเด้อมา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 เร็ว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  เสยตุยแท้นอ มามามานี่นี่นี่อ่ะมาเออมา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  อีหยังกับบ่เงึดเลย
บ่งึดบ่สน
มานี่แม่
ไปที่อยู่
เออมาเด้อมาเด้อมามามา โอ้คักแต่ว่า
ดาวบ่ไป
ไปไปมาเด้อมาเด้อไปก่อนเด้อไปแล้วไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยมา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  มา
นี่มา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 เร็วเร็วเร็วมาเร็วเร็วเร็ว เออเด้อมาเด้อมาเด้อเร็วเร็วเร็ว เออเออ เออ มามามา มามามา มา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  โอ้ยกว่าจิรอมาได้เนาะเจ้านี่เนาะเออเร็วเร็วเร็วเออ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  เออพอไก่เหี้ยแตกเหี้ยแตนแล้วล่ะเว้ย เออไปเร็วเออ อุ้ย
ลูกยังหัวเนี่ยแต่ฮะฮะเนี่ยแต่ฮะ
เออเออนี่นี่ นี่ เออเอาสบาเอาสบา เพียเลย
ฮะ ฮะ
เพียเลยเพียเลยโอ้โหบุญ
อ้าวเดี๋ยวก่อนนะ
ขอโทษครับอะไรบ่ได้เว้ายากเด้พ่อ
อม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 
อะไรบ่ได้เว้ายากเด้ครับ คิดฮอดเฮียกับไปหาเฮียตัว
นี่
พอเลื่อนบ่ได้พามาหากับไปหาตัวครับ
คนเล่นมาอยู่น้ำญาติญาติ
มามา มา มิ่งพาออกกำลังกายแต่เช้านะคะวันนี้ หลายรอบแล้วเมื่อยแล้ว มามาอยู่รถใสมา
ไปไปไป
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
มามามา มามา
เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆค่ะ ฝากความน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ